สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาชมร้านกาแฟ Blueterrace นะครับ เป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันนะครับ ที่ขนอมนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเรามาดูกัน Blueterrace นะครับว่าร้านจะสวยหรือไม่เรามาติดตามกันนะครับ มาดูร้าน Blueterrace นะครับ นี่คือร้านที่อยู่บนภูเขานะครับ ด้านบนจะเป็นภูเขาด้านล่างก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ทะเลนะครับ อยู่บริเวณเขาพายดำนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชมาดูนะครับนี่นะครับบรรยากาศ Blueterrace Place นะครับ beautiful มากเดี๋ยวเดินขึ้นไปนู่นก่อนไหม นะครับ เรามาดูนะครับนี่ครับด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ สวยมากนะครับ ใครว่านครศรีธรรมราชไม่น่าเที่ยวนะครับ ดูครับเดินออกมาก็จะเป็น coffee shop อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ ครับผม บรรยากาศร้านนะครับเดินออกมาก็จะเห็นทะเลนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ว้าว impressive มากนะครับน่าตื่นเต้นมากนะครับ สวยงามจริงนะครับ ครับผมดูครับพื้นที่นะครับ ครับผมโอ้โหตรงนี้จะเป็นทะเลนะครับ หาดในเพลานะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศ Blueterrace นะครับ ที่ นครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับ ช่องวินนี่ YouTube นะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นทะเลนะมาดูบรรยากาศร้านนะครับ ดูบรรยากาศร้าน นะครับ เดี๋ยวให้ถ่าย เอาไหมต่อเขานะครับ นี่ครับบรรยากาศร้านก็จะเป็นตรงนี้นะครับพื้นที่ก็จะ มีผู้คนมากมายมานะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะครับหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ หนึ่ง แต่ให้ขาวก่อนนะครับสองโอเค นั่งไหมนั่งไหม นะครับมาดูพื้นที่ถ่ายรูปนะครับ เห็นไหมนะครับ เราก็จะรีวิวแล้วถ่ายรูปให้เราดูแล้วก็ดูช่องของเรานะครับ หนึ่งสองนะครับเห็นไหมนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับมานะครับ เอาบ้างนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ Blueterrace นะครับผู้คนก็มากมายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ เรามาดูด้านในร้านนะครับ ด้านในร้านก็จะเป็นทรงลายคาน คล้ายๆร้านคาเฟ่อเมซอนนะครับ ดูนะครับ นะครับ ก็จะมีแอร์มีคนนั่งนะครับนะครับ เนินตรงนี้เนินเป็นเนินที่สวยมากนะครับ คือตอนมาเรียนไม่มีขนาดนี้นะครับเป็นร้านกาแฟ ตอน นะครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดชมวิวกันนะครับ ในร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูร้าน พื้นที่ในร้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับที่นั่งนะครับ สวยนะออกแบบดีไซน์ผู้คนก็มากมายนะครับ นี่คือพื้นที่ร้านนะครับ Coffee Blueterrace นะครับ ที่ขนอมนะครับ เราพามาชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิว จุดชมวิวนะครับ ผู้คนก็มากมายนะครับ ติดตามช่องเรา โอ้ ไม่มีทางลงนะครับ ตกใจหมดเลยนะฮะ จุดนี้สวยมากนะครับ โอ้โห สวยมากสวยมากนะครับเหมาะถ่ายรูปมากนะครับ แต่ เดี๋ยวจะไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านล่าง นะครับ โอ้โห ติดตามช่องเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ นะครับนี่ด้านล่างพื้นที่ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่โซนอาหารนะครับ น่านั่งกินข้าวนะครับโซนอาหารจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูจุดชมวิวนะครับ เดินมาเดินมาผู้คนมาจุดที่เขาชอบถ่ายรูปกันครับ นะครับ Blueterrace นี่มีชิงช้าด้วยนะครับ เราก็จะพาเดิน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 นะครับ เดินเดินว้าว นี่ครับพื้นที่นี้สวยมากนะครับ เราก็เดินเดินมานะครับ เพื่อที่จะมาดูจุดชมวิว ขอความร่วมมือขึ้นได้คนละ20 กิโล
แต่ก็ส่งตัวหน้า
นะครับ นี่ครับพื้นที่ถ่ายรูปสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ เอาเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ นะครับ นี่คือ Blueterrace นะครับ ที่อยู่ขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ ดูข้างบนร้าน สวยงามมากนะครับ เราก็มาเที่ยวได้เลย ชมร้านนะครับ นี่ครับ มีผู้คนมากมายมาถ่ายรูปนะครับ เต็มไปหมดเลย Blueterrace นะครับ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห Unseen Thailand อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอบคุณมากนะครับที่ ชมวิดีโอของเรานะครับ หวังว่าทุกท่านก็จะได้มาเที่ยวนะครับ Blueterrace สวยมากครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมาก ขอบคุณมากครับ โอ้มุมนี้สวยจริงๆนะครับ สวยสวยสวย นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้นางก่อนนะครับ อ่ะ นะครับ หนึ่ง สอง โอเคครับ Blueterrace นะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเรียกว่าของ Blueterrace นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ก็จะมีคน เยอะมากมายนะครับ นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ นะครับ โอเคนะครับนี่ครับ